จำได้หรือเปล่า
เออนางจำได้
สวัสดีมันบอกมันบอกได้มัน
มา
หลายปี
ให้ดูเอาเองนะว่าเป็นใคร
ตอนนี้ฉันอยู่นครพนมเด้อคิดถึงนะเพื่อนๆคิดถึง
ทีละคน
จำได้บอก
ว่าแม่พูดแล้วไง
สวัสดีค่ะ
ก็พูดแล้วไง
PraNee เพื่อนเพื่อนคิดถึงเด้อ
เพื่อนเพื่อนคนไหนล่ะจ้า PraNee
เอาว่าแม่เข้าเลย
ให้เธอดูเอาเองนะว่าใครเพื่อนเพื่อนทุกคนคิดถึง
มาจากเหนือค่ะ
สวัสดีค่ะวิไลใสซองเนอะ
นางเราตัวน้อยนะคงจำได้
ต้องเอาน้ำสเอามาริวันเด้อลำวงคิดถึงข้าวคือทอดตัวลายเด้อนางเด้
นางนางจำได้ไหมว่าเป็นใครให้นางเดาเอาก็แล้วกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆนะทันเราหมดแล้วกำลังจะแซงคิว
นาง
นางฉันมีความสุขกับเพื่อนๆเป็นที่สุดเธอจะต้องกลับมาเร็วๆนะ
นางแล้วดาวันเสจทิชัยเด้อ คิดถึงเด้อ
นางไออันนี้ถ้าจื้อฉันบ่ได้เด้อไกกล้องนั่นว่าเอ๊ะคนแบบนี้ก็เคยมีรุ่นเดียวกันนี่นะเธอเบิกอะไรกันนะ
จื้อเฮาได้บ่ อันเห็นรูปเฮาแล้วก็อย่าลืมเฮาเนี่ยเด้อเฮาบ่มีคู่ หาคู่ให้เฮาแน่ ไปอยู่ผู้หนาวมักบักบักฝรั่งอะนะ เออเฮามักมักฝรั่ง
จับแต่เอ็ดอยู่มันบอกจับแต่เอ็ดอยู่
จับแต่อันอื่นมันบ่คักนะ
จับเอ็ดเพิ่นจริงเลย
นางคิดฮอดเด้อปันดาสิกลับมานครพนมมาเยี่ยมหมู่
เอาเดี๋ยวสิไปเยี่ยมเด้อบิ้งเด้อบิ้งเด้อ
เดี๋ยวสิไปเยี่ยม
มาจากเหนือนะคะจำกันบ่ได้ก็
นางมานครเร็วๆเด้อตัวจำเฮาได้บ่ เออแมวเด้อ
เอ้า
แล้ว ยายว่าจำอะไร ยายว่าจำอะไร
นางตุ๊กสุชาดาเด้อ
เอ้า
สิทิสา บอกเขาแล้ว คือนอดคือนอดหลาย
ๆไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
มาเยี่ยมแน่มาเยี่ยมแน่
เฮาบ่ต้องเว้าเพราะว่าเจอกันอยู่เรื่อยๆเจอทางโทรศัพท์
อ่ะคิดถึงเพื่อนเด้อมาแล้ว
มาหาหมู่
ไปเยี่ยมไปเยี่ยม
ชัยโย
ลูกไม่หมู่เบิ่งเด้อลูก
ความสุขนะ
ก็อยู่กับหล่อนนั่นแหละ
ไม่
อยู่แล้ว